ว้า
อืม เมตตาได้นะครับผม
เยอะมาแล้ว
เพิ่มเติมยาได้เด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ
เยอะ
อ๋อ เมตตาตรงๆได้นะครับ โอ้ยหนุ่มหมวกแดงเลยวันนี้
โทษแล้ว
หึ
โทษแล้ว
ดูแน่
เฮ้ย ไม่เออน่ะตามนั้นน่ะนะ
พอที่ให้จีโตเพียละ
ครับใช่ครับ
ละ
ตรง
เมตตาให้ตรงๆได้นะครับเมตตายาได้เด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ ตายาเมตตากล้วยนะครับผมให้ตรงๆได้เด้อคุณแม่เดี๋ยวกินกล้วยนะครับ
ไม่ได้สัมผัส
เดี๋ยวจีกูตาวบันไดมออ้วนกระเป๋าแน่แน่
เออไหน
เมตตาตรงๆได้นะครับคุณพ่อคุณแม่
รอแท้
ออเดอร์ได้นะครับ หนุ่มหมวกแดงนะครับผม
ตึกมาตึกมา
ตึกมาลุ่มก็ได้ มันร้อน
เดี๋ยวละ มานี่ละ
เออ
เยอะ
ก็สีเฉียงฮะนะ เดินตามนะครับเดินตามพ่อเลยนะครับ
มานี่เลยมานี่เร็ว นี่เลย
ใจเย็นๆเด้อ ไปแล้ว
อันนี้มานี่เลยเยอะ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 
นั่นนั่นนั่น
เยอะมานี่เลย เยอะ
ไม่มีไม่มี
เยอะเยอะมานี่มานี่เยอะเอามาเร็ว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 
เอาวะ
เยอะ
พี่เด้
มาเร็ว
โจ
ละ
เอาไปเอา
ก็เดินวะเออ
มานะ
เยอะ
ก็เดินมาวะเดิน
มานะ
มาเร็ว
มา
มาวะ
เน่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 อ่าอ่าอ่า
มาวะ
มาเร็ว เยอะโอ้สงสัยทำไมให้เยอะจัง เยอะเยอะ
มามามา
มาเร็ว
มาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เยอะละเยอะ
มา
มามาเยอะ
เยอะ มาวะ
อยากกินอยากกินหญ้าหรือเปล่า
เมตตาตรงๆได้นะครับ
เยอะเยอะเยอะมานี่มานี่ไปไปไป ไปอยู่หน้าบ้านไป
ไปมานี่แล้ว
อยู่หน้าบ้านเยอะ เยอะไปอยู่หน้าบ้าน ว่า
ร้อน
มามามาอยู่หน้าบ้านเยอะ
เมตตาตรงๆได้นะครับ
เดินมาเดินมาอยู่หน้าบ้าน
ตรงตรงย่าหกมัดครับผมขอบคุณครับคุณแม่นี่นะครับผมใช่ไหม
อย่าตรงนี้
ย่าหกมัดนะครับผม
ยาวหกมาด
เมตตาตรงๆได้เด้อคุณแม่ครับขอบคุณครับคุณแม่
ขึ้นเลย
หกมัดใช่ไหมหกมัด เออหกมัดใช่ไหม
เออหกมัด
หกมัด
ผมว่าอีกใช่ไหม
เออหกมัดอีก ของคุณแม่นี่นะครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับคุณแม่นี่นะครับผม
ับ
อ๋อ ตรงๆนะครับผม เพิ่มเติมยาให้ตรงๆได้นะครับ ออเดอร์ได้เด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ อ่าสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับผม เมตตาเพิ่มเติมให้ตรงๆได้นะครับ
เนี่ย
ตันจ้า
คุณเจ้า
ไอ้
เอ้า
ดงสงสัยคุยได้หรอ
อันไหนอ่ะ
เอาละนี่อ่ะ
เอา
กินเลยนี่กินเลย กินเลยกินเลยกินเลย
เอา เมตตายาเพิ่มเติมได้นะครับตรงตรงหามานี่แล้ว
เยอะเยอะ ละนี่ละ
โอ้
ยังงงอยู่ครับ
อ่ะพอพี่เราทำอะไรเนี่ย
ยังงงอยู่ยังงงอยู่ว้าวเดินไปไหนเนี่ย
มานี่มานี่ มานี่เลยเยอะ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  มานี่เลย
กินมาเออ
เยอะ เยอะ
พอ มันต้องรถนะ
ครับคุณแม่มาแล้วครับ
กินเลยอ่ะ
นี่นะครับคุณแม่คร
ทำมาเร็วั
บ
ทำมาเร็วเร็วเร็ว
ครับคุณแม่มาแล้วครับหกมัด
หนูน้อยหมวกแดง ใช่ครับ มานี่แล้วมานี่แล้วทำมานี่แล้ว
วางแล้วเอ๊ะ
ทำมาคุณแม่แล้วเนาะ
อื
อ๋อคุณแม่นะครับเต็มเลยนะครับผม
ม เต็ม
นี่
คุณแม่เห็นอะไรไหมคุณแม่
สี่ ห้าหกโอเคครับผมหกมัดครับอยู่ตรงนี้เลยคุณแม่
เออ
แบบนี้เลยบทตรงๆแหละแล้ว
ของแท้ของแท้เยอะมาเลย อ่ากินเลยกินเลย
ขอบคุณคุณแม่นีครับผมแม่ตายาหกมาให้ตรงๆนะครับผมขอบคุณคร
กินเลยเออ กินละกินเลย
ับคุณแม่ครับ
กลางกันอีก
กินเลย
ยังสงสัยอีก
สงสัยอะไรเยอะตรงๆเหรอ
ฮะสงสัยทำไมตรง
สงสัย จิ๋วตัวสงสัยหน่อยได้จิ๋วตัว
พุ่งไม่
นั่นเอง
พุ่งเป็นจรวดเลย ใช่ครับคุณแม่
กินเลยกินเลย
กินแล้วกินแล้ว
ๆเอาวะ
โอ
กินเลย้
ไปตักกล้วยได้นะครับไปตักกล้วยให้น้องก็ได้นะครับคุณแม่
กินเลยกินเลย
กินได้แล้ว
เร็วเลย กิน
กินโชว์คุณแม่หน่อยแล้ว
ฮะ อะไร
ได้กลิ่นช้างว่า
ไปขอ
เอาในนั่นเอง
ไปชอบได้ครับคุณแม่ มีส้มไหมในรถไม่มีเลยครับไม่ได้ถือมาเลยคุณแม่ ถือแต่กล้วยนะครับ แตงโม
เรียบด้วย อาจารย์นะ กำลังกำลังตกเออ
มันกินนะครับผม พีเคก่อน ในรถไม่มีส้มเลยนะครับคุณแม่
กินหมอก็ ฮะ
เพิ่มเติมให้ตรงๆได้นะคร
เอาไปไปัดู
บ
ดิ่งบ่สุนาอะไรอยู่ กินได้เลยกินได้เลย
กินแล้วกินแล้ว เมตตายาเพิ่มเติมได้นะครับคุณแม่ครับ
รถติดหุ่นตัวมันเด้อ
เมตตายาเพิ่มเติมให้ตรงๆได้เด้อคุณแม่ครับ
ที่งานของเราไป ได้เรียกกันที่ต้องนำ เอา ไปหายาแฝด จ้า เจ๊แบบเพิ่งคำคอยต้นบ่อย ที่ปนาปฏิ
เมตตาตรงๆได้เด้อครับผมคุณแม่ครับ
อาจูแล้วทันจีแล้วไปยี่ซอยจ้าต้อง แค่ซาหน่อย จ้า
ใช่น้องตรงๆเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
น้องกินหญ้าแล้วนะครับคุณแม่เพิ่มเติมหญ้าให้น้องได้เด้อน้องไม่เขินแล้วนะครับผม
น่ารักมากนะหกมัดจากคุณแม่นีค่ะ กราบขอบคุณคุณแม่นีหนึ่งสองสาม เชื่อละมัด ได้เชื่อละมัดประมาณ โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเดี๋ยวก่อนลูก อายาอายาเชื่อละมัดอายาทั้งหมดหกมัดในการตอนนี้มีอยู่ห้าเชือกหก เชือกละมัดเชือกละมัด
เพิ่มเติมให้ตรงๆได้นะครับคุณพ่อคุณแม่
กราบขอบพระคุณสาธุคุณค่ะ